สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์นะครับทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ มาดูภาพใหญ่กันต่อนะครับนะประเด็นของยุโรปนะยูเครนเนี่ยนะจะเป็นยังไงนะครับ จะมีโอกาสชนะไหมนะแต่ข่าวแปลต่างประเทศดูเหมือนว่าจะบอกว่ายูเครนเนี่ยน่าจะพ่ายแพ้นะครับ มาฟังข่าวแปลชิ้นนี้นะครับนะเป็นข่าวนะที่ทางคนในนะของยูเครนเองเป็นคนพูดนะครับ ผู้ตรากฎหมายยูเครนนะครับทิ้งระเบิดคำอ้างขณะที่คนของปูตินเนี่ยมีชัยเหนือในสงคราม กองทัพพวกเราไม่มีแผนจุดๆนะครับ แผนอะไรนะครับ ยูเครนจะยอมรับความพ่ายแพ้ของพวกเขาต่อหน้ารัสเซียใน 1 เดือนหรือเครื่องหมายคำถาม ทหารของเคียฟไม่มีแผนสำหรับปี 2024 กล่าวอ้างโดยสมาชิกสภาของยูเครน บรรดาการเปิดเผยครั้งใหญ่นะครับโดยสมาชิกสภาของยูเครน ขณะที่รัสเซียมั่นใจของความมีชัยชนะ สมาชิกสภาของยูเครนท่านหนึ่งนะครับได้เปิดเผยถึงระดับนะของความสับสนภายในระบอบปกครองของยูเครน สมาชิกสภามาเรียนาเบซุกรายานะครับได้กล่าวว่า กองทัพต้องการที่จะระดมพลทหาร โดยปราศจากยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนหนึ่ง ผู้ตรากฎหมายนั้นได้เปิดเผยว่าผู้นำทางการทหารของยูเครนไม่มีแผนสำหรับปี 2024 การเปิดเผยครั้งใหญ่ของผู้ตรากฎหมายของยูเครนนะครับกล่าวโดยสมาชิกสภามาเรียนาเบซุกรายาว่า ผู้บัญชาการสูงสุดของกองกำลังติดอาวุธของยูเครนไม่สามารถที่จะจัดหาแผนยุทธศาสตร์หนึ่งสำหรับปี 2024 ท่านนายพลนั้นไม่มีแนวคิดต่อความขัดแย้งที่ไปต่อข้างหน้าอย่างสมบูรณ์แบบ เขาไม่มีแผนสำหรับประเภทใดๆของการสงครามไม่ว่าจะขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กนะจะอสมมาตรหรือสมมาตร สิ่งนี้นะครับมาท่ามกลางสงครามและบรรดาความตึงเครียดต่างๆ ระหว่างรัฐสภาและทหารนะครับของยูเครนพลุนะครับได้ถูกจุดนะเริ่มต้นขึ้นในเดือนมิถุนายนภายหลังนะครับการรุกโต้กลับทางการทหารของยูเครนนะครับได้ล้มเหลว กองทัพยูเครนนะครับไม่ได้รับนะบรรดาอาณาเขตนะที่ใหญ่สำคัญเลยนะแต่ได้สูญเสียบุคลากรและอุปกรณ์ของพวกเขาไป เบซุกรายานะครับกล่าวอ้างทหารของยูเครนล้มเหลวนะครับที่จะนำเสนอบรรดาแผนอนาคตนะครับที่เป็นรายละเอียดสำหรับสงคราม การเปิดเผยครั้งใหญ่ของผู้ตรากฎหมายของยูเครน สมาชิกสภามาเรียนาเบซุกรายาว่า ถ้าการนำทางทหารเนี่ยไม่สามารถจัดหาแผนใดๆสำหรับปี 2024 และบรรดาข้อเสนอนะทั้งหมดของพวกเขาสำหรับการระดมพลเนี่ยสรุปเหลือใจความสำคัญสู่ข้อเท็จจริงว่านะประชาชนนะที่ถูกต้องการเพิ่มมากขึ้นโดยปราศจากการเปลี่ยนแปลงใดๆต่อระบบกองกำลังติดอาวุธ ดังนั้นการนำนี้ต้องไป ก่อนหน้านี้นะครับวาเลรี ซาลุตนีนะครับได้ยอมรับว่าบรรดาแนวหน้าต่างๆเนี่ยมีความคล้ายคลึงนะครับกับฉากทัศน์นะครับในสงครามโลกครั้งที่ 1 เขายังได้กล่าวอ้างว่ารัสเซียเนี่ยนะเหนือกว่าในสงครามนี้นะครับเนื่องจากว่าทรัพยากรที่เหนือกว่า อย่างไรก็ตามนะครับถ้อยแถลงต่างๆนั้นนะครับต่อมาเนี่ยได้ถูกปฏิเสธโดยประธานาธิบดียูเครนนะครับเซเลนสกี้นะครับมันข่าวแปลชิ้นนี้นะครับก็เป็นการยอมรับนะจากทางสมาชิกสภาของยูเครน เนื่องจากว่าเขาไม่เห็นแผนนะทางการทหารในปีหน้านะ 2024 อ่ะนะว่าจะทำอะไรอ่ะนะจะทำสงครามใหญ่ไหมหรือจะทำสงครามเล็ก หรือจะเป็นสงครามแบบสมมาตรหรืออสมมาตรนะคือไม่มีแผนเลยตอนนี้ก็เหลือแค่ประมาณเดือนเดียวนะส่วนเขาก็เลยมองว่านะอาจจะพ่ายแพ้หรือเปล่านะในขณะที่ตามที่ฟังข่าวนะครับว่าชาติเนโต้หลายชาติเลยเนี่ยนะก็บอกว่าไอเนี่ยคือรัสเซียเหนือกว่ารัสเซียไม่แพ้รัสเซียจะชนะอะไรประมาณนี้นะครับก็ฟังข่าวนะครับกันต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ